Koratnomics เนี่ยก็เป็นนโยบายในการเอาเศรษฐกิจยุคทองของอีสานของโคราชกลับมา ซึ่งประกอบด้วยนโยบายที่สำคัญ 5 ด้านนะครับใน 5 นโยบายเนี่ยจะมีองค์ประกอบที่ครบถ้วนสมบูรณ์ที่จะนำไปสู่ การต้อนรับนักลงทุน การท่องเที่ยว การพัฒนาเศรษฐกิจ การลงทุนต่างๆ ที่จะทำให้ทุกคนมีงานทุกคนมีเงิน แล้วก็ทุกคนสามารถที่จะอยู่กับเศรษฐกิจยุคทองที่จะกลับมา
ครับก็ ก่อนอื่นนะครับ ก็ กราบสวัสดีพี่น้องชาวโคราชนะครับ จากทุกอำเภอ
เราเปิดตัว นโยบายชาติพัฒนากล้า ก็มีนโยบายที่สำคัญที่ถูกใจอย่างเงี้ย เช่นเราสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ทุกท่านคงทราบว่าตอนนี้ก็คงใกล้เลือกตั้งกันแล้วนะครับ ก็คิดว่าสภาผู้แทนที่เลือกตั้งกันไปเมื่อ 63 เนี่ยอีก2 อาทิตย์ ฉะนั้นทุกคนก็กางตารางกันแล้วว่าคงจะมีการเลือกตั้ง ก็ อยากจะเรียนอย่างนี้ครับ 35 ครั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการมา7กระทรวง เป็นรัฐมนตรีช่วย Koratnomics เนี่ยก็เป็นนโยบายในการเอาเศรษฐกิจยุคทองของอีสานของโคราชกลับมา ซึ่งประกอบด้วยนโยบายที่สำคัญ 5 ด้านนะครับ ก็คือเราจะต้องสร้างภาคอีสานเนี่ยให้เป็นระเบียงเศรษฐกิจใหม่ของประเทศ 2เนี่ยต้องสร้างระบบคมนาคม ที่เข้มแข็งแล้วก็ทันสมัย 3เนี่ยต้องสร้างให้โคราชอีสานเนี่ยเป็นดินแดนแห่งเมืองท่องเที่ยวที่เป็นอินเตอร์ และก็4เนี่ย โคราชอีสานต้องเป็นเมืองผลิตอาหารให้กับโลก และสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาที่พี่น้องประชาชนชาวโคราชประสบกันมากก็คือน้ำท่วม น้ำแล้ง แล้วก็น้ำประปาไม่เพียงพอ ฉะนั้นเรามั่นใจว่าใน 5 นโยบายเนี่ยจะมีองค์ประกอบที่ครบถ้วนสมบูรณ์ที่จะนำไปสู่ การต้อนรับนักลงทุน นะครับ การท่องเที่ยว การพัฒนาเศรษฐกิจ นิคมอุตสาหกรรม การลงทุนต่างๆ ที่จะทำให้ทุกคนมีงานทุกคนมีเงิน แล้วก็ทุกคนสามารถที่จะอยู่กับเศรษฐกิจยุคทองที่จะกลับมานะฮะ